ครับอาจารย์
บทสวดที่อาจารย์ในสวดนะท่องได้บทละบอ
ท่องไปแล้วครับอาจารย์ท่องไปแล้วครับ
ท่องใบโลดบัดย่ามอาจารย์ลาสังขารเป็นนั่นเป็นนี่ไปมันจะได้มีคนสืบต่อ
อาจารย์ครับ ผมมีเรื่องที่มาบอกอาจารย์ครับ เป็นเรื่องที่ค้าค้างอยู่ในใจผมเอง อาจารย์ครับ แล้วเรื่องปรึกษาอาจารย์ที่บอกไปนั่งกลับขึ้นมาในบอกครับ
อีปรึกษาหน่อยติ อีบดีไง เลี้ยงเสียเขาสุข ให้มันไปซะให้มันนั่งผู้ชายแบบนั้นไป
อาจารย์ครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเอื้อยปรึกษาเราขอไม่เอากิจศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์ดีไปนั่งเลยครับ
เออ อาจารย์ให้คนนั่งไปเอาแล้ว บ่ต้องห่วงดอกจังได้ก็ได้กลับขึ้นมาคือเก่า
อาจารย์ครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งมือนี่ พอเรียกที่นี่จากเมืองเชียงรายทางภาคเหนือ คู่มันหมายของเอื้อยปรึกษากำลังสิมาฮอดเลยครับพระอาจารย์
โอ้ ย บ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วงกังวลปานนั้น อืม
อาจารย์เด็กกล้าครับ
เอี่ย
ให้ผมช่วยบ่ครับ
ซอยเรื่องอย่าง
ผมเดาล่วงหน้าเลยครับ
เดาล่วงหน้า
ครับผม
เรื่องอย่างเดาล่วงหน้าคันเดาได้เว้ามาดู
ปล่อยว่าลูกเจ้าออกโหนกระแส เจ้าต้องไล่สดซี่แจง
ไล่สดอย่าง
ซี่แจงเลยสัน
มึงนี่คือบ่เสียผม
นี่ว่า
ใส่
โอ้ยก็ให้คอยเปลี่ยนบุคลิกภาพเนี่ย
หอบมาอย่างกะคู่นั่น
เอกลักษณ์คอย
เฮ้ยมันบ่แม่นยุคโซเชียลยุคอย่างอันนี้มันยุคอดีตเข้าใจบ่มันยุคอดีตตอนนี้เฮาอยู่อดีตการ
โอ้ยคอยอินนะชีวิตเจ้า
เฮ้ย
เพราะว่ามันเรื่องจริงซะดอก
อ้าว
เอาสวัสดีครับ
อาจารย์เอกล่าครับสวัสดีครับ
พอคีรีมากพอดีเลยไปไปไป ไปหาหมองอยู่หมองเศร้าไอ้พ่อเลี้ยงมึงไปน้ำกันไปหาเตรียมของเตรียมเขา
อาจารย์เดชกล้าครับ เมื่อครั้งก่อนเนี่ยที่ผมบูชาตะกรุดของท่านไปเนี่ยใช้ค้าขายได้ดีมากเลยครับกับพ่อค้าชาวจีน
เฮ้ยคนกันเองคนกันเองอาจารย์มีอย่างดีก็อยากเอาให้นั่นละ เฮามันก็ซ้ำคนกันเองบ่แม่นคนไก่คนไก่อันใด เออ
อ่าแล้ววันนี้ว่าแต่พฤกษาอยู่ไหมครับอาจารย์
อาจารย์ครับ
ปรึกษา
อาจารย์ครับ ผมตามห้อยไปพ่อบักสาพรกับปรึกษาอยู่ทางคุณแล้วครับ
สองคนนั้นอยู่ในป่าทางเพชรบูรณ์ครับแถวนั้นผีหลายหลายเป็นตาย้านให้
ผีหลาย สั่งบ่หักข้อสู้สูตายเลยเนาะ สูก็คือบอกมันกลับขึ้นมานำ
ก็อาจารย์ให้ผมไปตามห้อย พ่อผมพอห้อยผมก็ฝากกับรายงานอาจารย์เลยครับ
เกิดอะไรขึ้นกับพฤกษาเหรอครับพฤกษาหายไปไหนเหรอครับ
ปรึกษามันหายตัวไปครับ
ถ้าอย่างนั้นให้ผมกับลูกน้องไปช่วยตามหาอีกแรงนะครับเผื่อจะเจอไวขึ้น
ดี
งั้นผมขอไปเตรียมตัวก่อนนะครับ
แล้วมึงเห็นกิจของกูบ่
เห็นครับอาจารย์ปรึกษานั่งในไปเยี่ยวของนางครับ
แล้ว แล้วเฮาสิเอาปรึกษาขึ้นมาบ่ครับ
ให้มันอยู่หันล่ะ ให้มันตายอยู่กับผัวมันนั่นล่ะ บ่มากกับสร้างมัน เขาต้องไปเอาของสำคัญเขาก่อนตอนนี้
แล้วพอยังที่นี่ล่ะครับอาจารย์
เออเอามันไปก่อนเอาเรื่องสำคัญเขาก่อนเขานั่งไปเอาของเขาก่อนไป เตรียมเฝ้าไปมันสิบ่ทัน
ครับ ครับอาจารย์ครับ
เอาไปเร็ว